ครับก็ก่อนอื่นขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนที่วันนี้มาติดตามการแถลงข่าวจากพรรคประชาชนนะครับหลังจากที่เมื่อวานเราได้มีการติดตามผลการเลือกตั้งตลอดทั้งคืนนะครับตอนนี้ผลการเลือกตั้งก็ออกมาน่าจะเป็นที่แน่ชัดนะครับในทุกๆจังหวัดทั้ง สี่สิบเจ็ด จังหวัดที่มีการเลือกตั้งในระดับอบจเมื่อวานนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับอยากแสดงคำขอโทษถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่พวกเราอาจจะยังรณรงค์นะครับในการให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระดับท้องถิ่นในระดับอบจที่ยังไม่แข่งขันพอ นะครับทำให้วันนี้เนี่ย เราเองนะครับก็อาจจะยัง มีนายกอบจนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มากพอแต่อย่างไรก็ตามวันนี้มีคุณเฮงวีระเดชวีระเดชผู้พิสิทธิ์นะครับที่เดี๋ยววันนี้จะมานำเสนอให้พวกเราฟังนะครับว่าเรามีนโยบายดีๆอะไรที่พร้อมจะผลักดันนะครับในจังหวัดลำพูนให้ดีกว่านี้นะครับสิ่งที่พวกเรายืนยันมาโดยตลอดนะครับก็คือยืนยันในเรื่องของการออกไปใช้สิทธิ์ของประชาชนนะครับยิ่งมีจำนวนผู้ออกไปใช้สิทธิ์มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเป็นผลดีต่อการพัฒนาการเมืองท้องถิ่นมากขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างที่สองนะครับก็อยากจะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนนะครับที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันถ้าเราลองดูเนี่ยเมื่อวานจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่มีจำนวนสัดส่วนนะครับผู้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับอีกสี่สิบเจ็ดจังหวัดที่เหลือนะครับก็เป็นที่มาที่เราได้นะครับนายกอบจในจังหวัดลำพูนนะครับ อย่างไรก็ตามพวกเรายังรู้สึกเสียดายโอกาสนะครับที่อีกหลายๆจังหวัดนะครับที่พรรคประชาชนเนี่ยถ้าเราสามารถรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ได้มากกว่านี้นะครับเราอาจจะสามารถชนะการเลือกตั้งในจังหวัดในระดับอบจได้นะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่นครนายกนะครับสมุทรปราการตราดและก็สมุทรสงครามนะครับที่เราอาจจะ ไม่สามารถที่จะเฉือนชนะการเลือกตั้งได้ซึ่งแพ้ระ ระดับที่หนึ่งเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ถ้าดูจากผลการเลือกตั้งเมื่อวานนะครับก็จำนวนสจนะครับที่พรรคประชาชนได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองคนนะครับจากสามสิบสามจังหวัดนะครับถามว่าในหนึ่งร้อยสามสิบสามในหนึ่งร้อยสามสิบสองคนนี้นะครับมาจากที่ไหนบ้างก็แบ่งเป็นจังหวัดที่มาจาก จังหวัดที่เราส่งนายกเนี่ย แปดสิบคนนะครับแล้วก็จังหวัดที่เราไม่มีนายกเนี่ยห้าสิบสองคน ยกตัวอย่างนะครับในฝั่งที่เป็นสอบจที่มาจากจังหวัดที่เรามีนายกเนี่ย ก็มีทั้งเชียงใหม่และลำพูนที่ได้รับถึงสิบห้าที่นั่งนะครับในส่วนที่จังหวัดที่เราไม่ได้ส่งนายกห้าสิบสองคนก็อย่างอุดรธานีก็ได้รับถึงสิบสามที่นั่ง นะครับก็เราก็ยังยืนยันว่าใน ระดับของสอบจเองนะครับก็จะสามารถทำหน้าที่นะครับในการตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างแข่งขันรวมถึงผลักดันนะครับการบรรจุงบประมาณนะครับโครงการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้นะครับวันนี้จริงๆผมมีสิ่งที่อยากนำเสนออยากสื่อสารถึงการทำงานไปข้างหน้าของพรรคประชาชนนะครับยังไงเดี๋ยวขอเชิญคุณวีระเดชนะครับขึ้นมานำเสนอคู่กับผมนิดนึงนะเป็นแผนหนึ่งร้อยวันแรกนะครับหนึ่งปีแรกแล้วก็หนึ่งสมัยแรกที่เราจะพัฒนาจังหวัดลำพูนให้ดีกว่านี้ครับ ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทีมงานของพรรคประชาชนนะครับพร้อมกับคุณวีระเดชนะครับแล้วก็สจในจังหวัดลำพูนอีกสิบห้าคนพร้อมที่จะทำงานขับเคลื่อนทันทีนะครับในนโยบายที่เราได้นำเสนอไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับหน้าจอที่เราพร้อมจะลงรายละเอียดของนโยบายลงไปในระดับพื้นที่นะครับเรามีข้อมูลต่างๆนะครับที่เราเรียกกันว่า City Data Platform นะครับหรือว่าข้อมูลเชิง จี ไอ เอส ข้อมูลเชิงพื้นที่มีทั้งในเรื่องของจุดกำเนิดไฟป่าจุดที่เกิดไฟป่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีแผนพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับมีเรื่องของพิกัดชุมชนหมู่บ้านเพื่อดูว่าพื้นที่ไหนที่มีความกระจุกตัวของประชากรมีในเรื่องของโครงข่ายถนนแล้วก็จุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเอามาวิเคราะห์นะครับในการจัดทำนโยบายต่อจากนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับในเรื่องของรพสตซึ่งก็อยู่ในนโยบายของ คุณวีระเดชเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแผนที่นะครับที่แสดงให้เห็นถึงความกระจุกตัวของชุมชนนะครับจุดแดงๆก็คือจุดที่ตั้งชุมชนต่างๆวงกลมวงสีน้ำเงินคือรัศมีการให้บริการของโรงพยาบาลศูนย์อย่างเช่นโรงพยาบาลอำเภอนะครับจุดสีเขียวก็คือจุดของรพสตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เราจะพุ่งเป้านะครับไปยกระดับรพสตนะครับให้สามารถที่จะลดความแออัดของโรงพยาบาลศูนย์ได้ก็คือบรรดาจุดสีเขียวๆที่อยู่นอกวงกลมสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีความกระจุกตัวของชุมชนค่อนข้างหนาแน่นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอำเภอลี้นะครับที่อยู่ล่างสุดก็จะเห็นว่ามีจุดที่ชุมชนที่อยู่นอกการให้บริการของโรงพยาบาลศูนย์นะครับแล้วก็มีรพสตตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ นอกเหนือจากปัญหานะครับทางด้านระบบสาธารณสุขแล้วจริงๆปัญหาอย่างอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องถนนหนทางนะครับเรื่องปัญหาน้ำท่วมไฟส่องสว่าง หรือว่าปัญหาอื่นๆอย่างเช่นด้านสิ่งแวดล้อมการจัดการขยะนะครับทุกๆอย่างเราพร้อมที่จะลงมือทำงานต่อจากนี้นะครับในช่วงที่จะมีการจัดทำงบประมาณเพิ่มเติมกลางปีปีหกแปด รวมถึงการปรับปรุงแผนปฏิบัติราชการของท้องถิ่นนะครับเพื่อนำไปสู่การจัดทำงบประมาณปีหกเก้าที่โดยไทม์ไลน์ปกติเนี่ยจะมีการปรับปรุงแล้วก็เริ่มนำเสนองบประมาณปีถัดไปในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับที่ทีมนายกจะต้องจัดเตรียมจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในปีถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับถึงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้จะเป็นช่วงที่พวกเรานะครับจะลงไปยังพื้นที่นะครับเพื่อเอานโยบายต่างๆที่เราได้หาเสียงไว้นะครับลงไปสอบถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่าจุดไหนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมากน้อยกว่ากันนะครับ การตัดสินใจก็จะไม่ได้มาจากทางทีมนายกของพวกเราอย่างเดียวนะครับ เราจะใช้แพลตฟอร์มการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมนะครับเปิดเผยการใช้งบประมาณการตั้งงบประมาณอย่างโปร่งใส นะครับหนึ่งในนั้นก็คือแพลตฟอร์มที่เราพร้อมแล้วนะครับที่จะไปลงรับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับยกตัวอย่างเราอาจจะแบ่งงบประมาณออกมา ราวๆ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันอบจ.ลำพูนมีงบประมาณต่อปีประมาณสี่ร้อยกว่าล้านนะครับเผื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาร่วมกันตัดสินใจได้นะว่าจะต้องการนโยบายใดๆที่เราได้นำเสนอไว้ในพื้นที่ใดก่อนมากน้อยกว่ากันนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับที่พวกเราพร้อมจะลงมือทำงานทันทีเอาองค์ความรู้ที่เรามีจากสมัยที่ทำงานท้องถิ่นตั้งแต่สมัยคณะก้าวหน้านะครับผนวกกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อพัฒนาจังหวัดลำพูนให้ดีกว่าเดิม นะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก่อนที่จะส่งต่อให้กับคุณสรายุทธผมอยากจะให้โอกาสนะครับทางคุณวีระเดชมาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านไปยังสื่อมวลชนก่อนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเชิญทางคุณวีระเดชครับ
ก็ <coughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนที่ดูไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับ ก็ผมเฮงครับวีระเดชภูพิสิทธิ์นะครับปัจจุบันก็อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับก่อนอื่นก็จะขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่จังหวัดลำพูนที่ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะเป็นอันดับน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศคือเราก็รักษาแชมป์ไว้ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนนะครับที่ช่วยให้ลำพูนเรานะครับ ตื่นตัวทางการเมืองนะครับแล้วก็ เราจะได้มีตัวอย่างของการที่ว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยจะได้ทำงานใกล้ชิดประชาชน นะครับ ต่อต่อจากนี้ผมก็คงจะ ถ้ากกต.รับรองแล้วนะครับก็คงจะตั้งใจทำงานในฐานะนายกอบจ.จากพรรคประชาชนนะครับก็โดยมีแนวการทำงานแบบสามปนะครับหนึ่งโปร่งใสนะครับสองมีประสิทธิภาพนะครับสามการทำงานร่วมกับประชาชนครับก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปยังไงอาจจะให้ทางเลขาธิการพรรคนะครับคุณสรายุทธใจหลักนะครับได้นำเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับในเรื่องของผลการเลือกตั้งในเมื่อวานที่ผ่านมาเชิญครับ
ครับ สำหรับการเลือกตั้งวันเสาร์ผมเชื่อว่ามีพี่น้องหลายคนประชาชนและสื่อมวลชนเองก็อยากทราบนะครับว่าการเลือกตั้งวันเสาร์มีผลกระทบอย่างไรบ้าง แต่อย่างไรก็ตามตลอดที่เราพยายามเช็คข้อมูลณเวลานี้ยังได้ไม่ครบนะครับต้องบอกว่าข้อมูลที่กกต.นิ่ง นิ่งพอสมควรแล้วเราเลยพยายามเลือกดูที่จังหวัดที่นิ่งแล้วมาวิเคราะห์ดูนะครับก็จะพบ ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าการเลือกตั้งรอบนี้แน่นอนว่าสัดส่วนผู้ มาใช้สิทธิ์ลดลงอย่างแน่นอนจากหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบสอง จุดแปด ครั้งที่แล้ว มารอบนี้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคะแนนหายไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ประชาชนไม่ ได้มีโอกาสมาใช้สิทธิ์ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณตัวเลขก็ประมาณสองล้านกว่าคนนะครับที่ประชาชน ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งในรอบนี้ ซึ่งน่าจะมีผลมาจากการเลือกตั้งวันเสาร์นะครับแล้วก็มีบางจังหวัดที่น่าสนใจนะครับเพราะผู้มาใช้สิทธิ์ลดลงอย่างมากอย่างมีนัยสำคัญ อย่าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จันทบุรีนะครับภูเก็ตนี่ก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงนนทบุรีสมุทรปราการสุราษฎร์ชลบุรีชลบุรีและก็ระยองที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราดูจำนวนตัวเลขของผู้ที่ไม่ได้มาใช้สิทธิ์เนี่ย แต่ละที่ก็จะอาจจะส่งผลต่อ คะแนนของผลการเลือกตั้งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากให้ทาง กกต.ได้ทบทวนแนวทางในการประกาศวันเลือกตั้งในอนาคตว่าการเลือกตั้งวันเสาร์ มันสอดคล้องกับ การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนหรือไม่นะครับซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ผมถือว่าเป็นบทพิสูจน์อันหนึ่งนะครับว่าการเลือกตั้งวันเสาร์ไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้ชีวิตจริงของของประชาชนไม่เอื้อให้ประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์ได้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ตอนนี้มีอยู่สองจังหวัดนะครับที่เรายังมีความสงสัยนะครับและก็คณะ ผู้สมัครนายกของพรรครวมถึงกองอำนวยการเลือกตั้งที่จะต้องคอยติดตามนะครับกก็คือจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดสมุทรปราการโดยเฉพาะบัตร ที่มีการระบุว่าเป็นบัตรเสียที่มีจำนวนไม่น้อยนะครับเมื่อเทียบกับคะแนนแพ้ชนะแล้วอาจมีผลต่อผลการเลือกตั้งดังนั้นก็จะตอนบ่ายนี้ก็จะมีการไปยื่นนะครับให้กับกต.เพื่อขอให้มีการมาตรวจสอบ บัตรเสียว่าจำนวนเป็นอย่างไรถูกต้องตามที่ได้มีการเปิดเผยออกมาหน้านี้หรือไม่นะครับเท่านี้ครับ
สุดท้ายก่อนเปิดให้พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนได้มีโอกาสตั้งคำถามนะครับผมอยากยืนยันว่าพวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานการเมืองท้องถิ่นต่อไปนะครับนอกจากในสนามของอบจแล้วมองไปข้างหน้ายังมีในสนามของระดับเทศบาล นะครับการทำงานเชิงพื้นที่แบบเมื่อสักครู่ที่เราเปิดให้เห็นว่าเราพร้อมจะลงไปเก็บเกี่ยวปัญหานะครับรวบรวมประเด็นเข้ามาพร้อมเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วม ที่คุณวีระเดชได้พูดว่าเรายึดหลักประสิทธิภาพโปร่งใสและมีประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าอบจจังหวัดลำพูนนะครับจะเป็นสนามแรกที่เราจะพิสูจน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นว่าการทำงานการเมืองท้องถิ่นตามแบบฉบับของพรรคประชาชนจะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศได้ นะครับก็ขออนุญาตเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ
อย่างจังหวัดลำพูนเนี่ยครับเอ่อชนะเพราะว่าคนที่มาใช้สิทธิ์เนี่ยใช้สิทธิ์ค่อนข้างเยอะครับประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยมันกลายเป็นการตอกย้ำว่าพรรคประชาชนนะครับมันแพ้ตั้งแต่ลงแข่งหรือมีข้อเสียเปรียบตั้งแต่ลงแข่งเลยไหมครับ
ครับจริงๆไม่อยากให้ไปโทษว่าเป็นประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมได้เปิดการแถลงตั้งแต่ครั้งแรกนะครับตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็คือเรายืนยันว่าจำนวนของคนที่ออกไปแสดงพลังจะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อการเลือกตั้งนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็อาจจะยังรณรงค์ได้ไม่แข่งขันมากเพียงพอนะที่ทำให้ประชาชนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์น้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาตามที่คุณสรายุทธได้แถลงไปนะครับอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย เรื่องของการจัดการเลือกตั้งนะครับให้มีความโปร่งใสยุติธรรมและก็ประชาชนสะดวกในการออกไปใช้สิทธิ์มากที่สุดก็เป็นหน้าที่ของกกตเหตุผิดปกติที่คุณสรายุทธได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่พวกเราก็ดำเนินการตามกระบวนการต่อไปครับ
ก่อนหน้าพรรคประชาชนมีการเปิดให้ส่งหลักฐานนะครับ การทุจริตเลือกตั้งเนี่ยครับจะมีการไปยื่นหรือว่ามีหลักการเปิดหลักฐานเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหมครับ
ครับก็ตามที่ผมได้ให้ข่าวไปเมื่อวานนะครับก็มีการยื่นเรื่องเข้ามาแล้วแล้วก็ประมาณสามสิบเรื่องเราก็มีการส่งนะครับให้ผู้สมัครเนี่ยไปยื่นเรื่องต่อกกตแล้วถามว่าตอนนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากน้อยอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวมีเรื่องที่จะแจ้งเข้ามาเรื่อยๆก็รอตรวจสอบแล้วก็อยู่ในกระบวนการที่กำลังดำเนินการครับ
เรื่องหลักๆเป็นอะไรบ้างครับพี่เท้ง
ก็เมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็จะมีเรื่องที่คุณสรายุทธได้นำเรียนใช่ไหมครับว่าผลการเลือกตั้งยกตัวอย่างอย่างที่สมุทรปราการเนี่ยอยู่ดีๆจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ก็ลดลงนะวันนี้ก็เป็นเหตุผิดปกตินะครับก็ยังมีอีกหลายๆกรณีเดี๋ยวรอติดตามกันดูต่อครับ
ก่อนหน้านี้เคยตั้งเป้าว่าจะเป็นสี่หัวเมืองที่จะได้ครับอย่างเงี้ยถือว่าพรรคเรายังไม่ประสบความสำเร็จในการสนามท้องถิ่นไหมครับ
ผมไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยว กรณีตัวอย่างของอบจจังหวัดลำพูนเนี่ยจะเห็นว่า ทันทีที่เราทราบผลการเลือกตั้งอย่างชัดเจนนะครับเราพร้อมที่จะลงมือทำงานทันทีไม่ต้องรอให้คุณวีระเดชได้รับรองตำแหน่งนะครับเราพร้อมที่จะส่งทีมงานลงไปทำงานในพื้นที่ทั้งแปดอำเภอในจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ก่อนถึงเดือนพฤษภาคมจริงๆจะเป็นฤดูกาลจะเป็นช่วงที่ทางนายกจะต้องเตรียมเสนอร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีหกเก้านะผมเชื่อว่าตอนนั้นเราจะมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมมากนะว่าปัญหาต่างๆในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะครับส่วนไหนที่เราสามารถบรรจุได้ในงบเพิ่มเติมกลางปีหกแปดส่วนไหนที่เราไปบรรจุได้ในงบเพิ่มเติมปีในในงบประจำปีปีหกเก้านะครับก็พร้อมที่จะให้ประชาชนทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ตรวจสอบในการทำงานของพวกเราครับ
การชนะจังหวัดลำพูนจังหวัดเดียวเนี่ยครับมันจะเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวผู้สมัครเองไหมครับว่าสี่ปีหลังจากนี้ถ้าทำไม่ได้ขึ้นมานะครับกระแสแฟนคลับเองเนี่ยจะจะตามไปถล่มหรืออะไรไงครับ
ครับเรื่องความรู้สึกส่วนตัวเดี๋ยวให้ทางคุณวีระเดชได้ตอบคำถามเนาะนะครับเรื่องความกดดันส่วนตัว
ก็ไม่ได้กดดันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราทำนโยบายมาก่อนแล้วว่า สี่ ปีเนี่ยภายใต้กรอบงบประมาณเราจะทำอะไรได้บ้าง มันมันอยู่บนตั้งอยู่บนความเป็นไปได้นะครับ ถือว่าไม่ได้กดดันเพราะเพราะคิดว่าน่าจะทำได้แน่นอนครับผม
ขอถามอีกเรื่องนึงครับเรื่อง ก่อนหน้านี้มีคุณทักษิณไปลงพื้นที่หาเสียงแล้วก็จะมีวลีเรื่องแดงกินส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันบอกได้ไหมครับว่าตอนนี้คือแดงกินส้มแล้วครับ ถามพี่เท้งก็ได้ครับ พี่ติ่ง
เชิญเชิญพี่ทิง
ก็จริงๆผม คิดว่าแล้วแต่การตีความนะครับว่าการกินส้มหมายถึงยังไงนะครับก็ส้มเองก็เป็นผลไม้มงคลนะครับแล้วก็ที่จังหวัดลำพูนเองก็จะเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่ผมคิดว่าเราจะสามารถพิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็ การทำงานการเมืองที่มีคุณภาพนะครับ ทำงานอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมานำเสนอนโยบายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นได้นะครับน่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่านะครับการที่เราโยนวลีกันไปมานะครับในสื่อมวลชนในหน้าสื่อครับ
เอ่อการการถามเลยไปนิดนึงครับคือการที่คุณทักษิณไปเนี่ยหาเสียงนะครับก็ไม่ได้ชนะทุกเวที ถ้ามองในการเมืองภาพใหญ่นะครับคุณทักษิณยังถือว่ามีมนต์ขลังอยู่ไหมครับสำหรับการเลือกตั้ง
ครับถ้าเราดูภาพรวมการเลือกตั้งทั้งประเทศนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสัดส่วนที่ได้มากสุดก็คือผู้สมัครที่ประกาศลงในนามอิสระไม่สังกัดพรรคการเมืองใดโดยตรงนะแต่เราก็จะรู้ ตาม หน้าสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับว่าผู้สมัครใดที่สังกัดพรรคการเมืองใดในเบื้องหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าสิ่งที่ตอนนี้เราเห็นเรื่องของการไม่เต็มที่กับการกระจายอำนาจนะครับของพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรค แกนนำของรัฐบาลเนี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้จากการแข่งขันในสนามการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันตั้งคำถามต่อไปครับ ครับ งั้นหมดคำถามแล้วนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ